สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าช่วงบ่ายๆ เนาะค่ะ ตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นก็ได้เวลาจวดจาดฟาดบึ้มแล้วจ้า หลังจากเพิ่นกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้ว ก็กำลังลงเหล็กลงผางค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิได้ติดตั้งเวทีให้มันทันเวลาทำการแสดง มื้อนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงอยู่ที่บ้านธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องคะ พี่น้องมื้อแลงมาจวดจาดฟาดบึ้มเต้ยสะเดิดสอดแจ้งนำกันเด้อจ้า หลังจากเมื่อคืนนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงที่อุทุมพรพิสัยเนาะค่ะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่เบรก จึกเต็มจออาญาเลยบัดนี้พี่น้องคะ แม่นุ่ยต้องหาทาง <laughs> หาหม่องนั่งใหม่แล้ว ย้ายแล้วพี่น้องคะ ย้ายแล้ว ย้ายแล้ว สถานที่อาจสิคับแคบแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าทางเจ้าภาพเพิ่นบอกว่าอยากได้พื้นที่หลายๆ แหน่จักหน่อย จัดให้ค่ะ สนามโรงเรียนค่ะพี่น้อง เป็นบุญงานบุญอีหยังยังบ่ฮู้จักอยู่ ได้ยินแต่เสียงบ้านเจ้าภาพวอนๆ อยู่ ทีมบ่หลับบ่นอนก็กำลังขะมักเขม้นในการทำงานท่ามกลางสายแสงแดดค่ะพี่น้องค่ะ ช่วง 3-4 มื้อมานี่นี่ แดด แดด แดดอีหลีอีหลอ แดดอีหลีอีหลอ แดดบ่ปราณีไผเลยค่ะ แต่ว่าตกมายามมื้อคืน อากาศเย็นเด้ค่ะ อากาศเย็น เย็นถึงว่าแย่งแม่นแท้ตอนเช้าๆ เนาะพี่น้อง หนาว หนาวอีหลี มื้อเช้านี่ก็หนาว แต่ยามกลางเว็นนี่ร้อน จั่งใดกะเบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลเจ้าของ อากาศแบบนี้เฮ็ดให้คนเป็นไข้เป็นหนาวตั๊วพี่น้อง ครั่นเนื้อครั่นโต แม่นุ่ยก็เป็นสีตะหงิดตะหงิดขึ้นมาจักหน่อยแล้ว ปวดกระดูกกระเดี่ยวแหมค่ะ หว่าง 2-3 มื้อว่าปวดแข้ว ทั้งปวดแข้วทั้งปวดหัว มื้อนี้ครั่นเนื้อครั่นโตว่าซั่น พื้นที่มันมณฑลเนาะค่ะ บ่แคบดอก แต่ว่ามันกว้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันมณฑลน่ะ แนมเห็นคือ นั่น เพิ่นทีมงานสังกะสีเพิ่นก็แล้วแล้วเด้
ไปไหนมาไอ้เล็ก
เนี่ย เพิ่นโชคดีขนาดเมื่อคืนนี่จับฉลาก โอ้ บ่แม่นอันได้ 2,000 พุ้นบ่เมื่อคืนนี่ รางวัลพิเศษกับรางวัลบอสบ่ กับรางวัลพิเศษ ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสนุกสนาน ส่วนแม่นุ่ยก็ได้ โอ้ พ่อแหลม อีพ่อแหลมลาวได้นาฬิกา นาฬิกาแขวนเป็นรูปอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ แม่นุ่ยจับแทนอีพ่อ เพราะว่าอีพ่อเพิ่นไปเป็นประธานอยู่ทางเวทีมวย แม่นุ่ยก็เลยจับแทน จับได้เป็นของช่างศิลป์เนาะ เป็นนาฬิกาแขวนรูปอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมกับเงิน 200 บาท แม่นุ่ยก็ได้ของคนขับรถแม่ลำไย 200 บาท รางวัลพิเศษอีกของป๋อมแปม 160 บาทค่ะพี่น้องค่ะ ม่วนๆ ถือว่าคลายเครียดเนาะค่ะ กระชับมิตร สร้างความสามัคคีในวง ในทีมงานเนาะพี่น้อง มื้อคืนนี่เป็นการร่วม ผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมเนาะมื้อคืนนี้ ที่จริงเว้ากับป๋าอำนาจว่าสิเฮ็ดแต่พวกประดับจอ LED แล้วก็แม่ครัวว่าซั่น บังเอิญว่าพวกหมอลำศิลปินเพิ่นก็อยากมีส่วนร่วมนำอาจารย์นักดนตรี ก็เลยพากันเฮ็ดขึ้นสนุกสนาน เป็นการอันหยังวันเด็กไปในโตเนาะค่ะ นี่ผู้นำทีมโดยหัวหน้าเอ็ดดี้ ทีมงานนี้เพิ่นเป๊ะอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเป๊ะอยู่แล้วทีมนี้ ถึงจะสายบ่ายค่ำเพิ่นก็ทันเวลาของเพิ่น ทีมงานเพิ่นเป๊ะ ทีมงานคุณภาพ ไคแน่มื้อนี้บ่ได้อยู่ทุ่งนา หลังจากที่เฮาอยู่ทุ่งนาสองสามมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ห้องน้ำห้องท่าอยู่โรงเรียนก็มีให้เข้า ฮ่มเงาก็มีให้อยู่ โอ้ย กันดารแฮงมื้อวานนี้ ลูกๆ ก็จอดรถบัสบักไกล พากันหอบสัมภาระย่างลงทุ่งนาบัดนี้ เพราะว่ารถบัสลงบ่ได้ เหลือตนลูกเต้า ห้องน้ำห้องท่าก็อยู่บักไกลหนึ่ง เว้าเรื่องแม่นุ่ย แม่นุ่ยบ่ได้ยากเด้อ ว่าแต่มีคันนา นั่งมั่วลงข้างแจใดแล้วก็แล้ว ย่างพี่น้อง ย่าง ย่าง เลาะ เลาะจักคราวก่อน อันนี้ก็ ฮะ เป็นหยัง
โทรศัพท์เจ้าอยู่นี่บ่
<laughs> สิไปหยังนะ
อ๋อ ผมลืมโทรศัพท์
อยู่ไส
อยู่หน้ารถครับ
ติ ว่าแต่วางไว้หม่องอื่น บ่แม่นเขาเมี้ยนให้แล้วบ่
ไปไส
ฮะ
ย่างเลาะ
ย่างเลาะถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ
เขาอยู่แล้ว เป็นแหลมมาอยู่หามาด้วยนะ
อ้าว ไปอยู่นอนเฟียกันอยู่หั่น
เนี่ยว่ามัน ว่ามันแหลมมาอยู่มาด้วยนะ
โอ้ เรื่องผู้บ่าวไว้ทีหลัง
ไอ้ยะ
<laughs> พี่น้อง พืชผักสวนครัวของโรงเรียนเพิ่น ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง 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 เพิ่นเฮ็ดหยังไว้เนี่ย ทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นเฮ็ดหยังไว้ ปาติโท ปาติโท อาจหาญแท้ ซ่างบ่ย้านหมามาคาบแท้พี่น้อง ป๊าด ย่างไปย่างมา มาเจอดีจนได้ พุ้นน่ะ อาหารการกินของเพิ่น ทีมบ่หลับบ่นอน ปูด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  ปีดปีดปาดปาด โธ่ อุดมสมบูรณ์คักเนาะ ผู้ใดล่ะเฝ้า ย่างไปย่างมา มาพ้อของดี บ่แม่นหมาเด้อสิคาบบัดนี้ <laughs> บ่แม่นแม่นุ่ย บ่แม่นแม่นุ่ยสิ บ่แม่นแม่นุ่ยบ่สิคาบบัดนี้ อุดมสมบูรณ์คักพี่น้อง เมื่อวานนี้เพิ่นน่ะ ไปเอาปลามา นี่ล่ะ พ่อแหลมก็ได้จากทีมบ่หลับบ่นอนนี่ล่ะ ไปแกงใส่ส้มผักอยู่หั่นพี่น้อง ปาดโธ่ อาหารการกินเพิ่นพี่น้องคะ ทีมบ่หลับบ่นอนบ่ธรรมดา หาอยู่หากินกับมัน ถ้าแม่นอยู่ท่งอยู่ท่าเฮ็ดเวทีแล้ว เพิ่นก็พากันไปอันนี้เด้พี่น้อง หาดักหนู ถ้ามีสระมีคลองน้ำ เอ้า เพิ่นก็ไปหาปลาบรอกโคลีตัวนี้ โอ้ย คุณครูเอ้ย ของเจ้าสิยังบ่น้อ คุณครูเอ้ย บรอกโคลีเจ้า นี่อยู่ทางพี้ก็ตากปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากเพิ่น พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย มันแออัด ตัวนี้มันหลายหลาย กระด้งมันน้อยกว่าปลาพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของทีมบ่หลับบ่นอนค่ะ อาหารเพิ่น เอาพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ